เทศบาลนครเชียงรายออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่บริการประชาชนทั้ง สี่ เขต นายวันชัย จงสุธานามณี นายกเทศมนตรีนครเชียงราย พร้อมด้วยกองการแพทย์เทศบาลนครเชียงราย กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครเชียงราย และเครือข่ายด้านสุขภาพ จัดโครงการคัดกรองฉับไวปลอดภัยใส่ใจสุขภาพ โดยเป็นการจัดหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกไปให้บริการประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงรายทั้ง สี่ เขต ซึ่งเป็นการตรวจคัดกรองเบื้องต้นในด้านสุขภาพ ซึ่งจะเป็นการลดปริมาณผู้ที่จะไปตรวจสุขภาพตามสถานพยาบาลลดลง และยังเป็นการเข้าถึงประชาชน แถมยังเป็นการแนะนำให้ทุกคนป้องกันตนเองจากโรคที่เกิดขึ้น ซึ่งมีประชาชนในเขตเทศบาลนครเชียงรายมาใช้บริการจำนวนมาก เพราะผู้ที่มารับบริการไม่ต้องเดินทางไปถึงสถานพยาบาล ทั้งนี้ผู้ที่มารับบริการตรวจสุขภาพจะได้รับสมุดประจำตัว เพื่อตรวจแล้วก็สามารถนำสมุดดังกล่าวไปรับบริการต่อที่โรงพยาบาลได้ โดยไม่ต้องมีการตรวจซ้ำอีก ซึ่งเป็นการลดเวลาในการตรวจรักษา เพราะการออกหน่วยแพทย์เทศบาลนครเชียงราย จะมีทั้งการเจาะเลือดตรวจเบาหวาน และแนะนำด้านสุขภาพ ก้าวไกรนิวส์ รายงาน